เรื่องราวของพนักงานวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่เสียชีวิตลง จากสาเหตุทำงานหนักเกินไป แต่เธอก็ได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลก พร้อมกับความสามารถพิเศษที่ทำให้เธอได้รับความรักจากสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ และนั่นก็คือบรรดาสัตว์ขนปุยทั้งหลาย หลังจากที่ได้มาเกิดใหม่เป็นเด็กผู้หญิงในตระกูลขุนนาง ภารกิจของเธอก็คือการกอบกู้โลก พร้อมกับเหล่าสัตว์สุดนุ่มฟูคิเรเนะสปอย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Fluffy Paradise นุ่มฟูในต่างโลก ก่อนจะรับชมคลิปนี้ กดไลค์ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคิเรเนะด้วยนะคะ ไปกันเลย สาวพนักงานคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าอากิสึมิโดริ เธอกำลังเดินกลับบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เนื่องจากทำงานหนักจนเกินไป พอเธอเข้ามาในบ้าน และกำลังจะมุ่งหน้าไปที่เตียง จู่ๆก็มีอาการวูบร่วงลงไปที่พื้น ในวินาทีนั้นร่างกายของเธอแข็งทื่อไปหมด และท้ายสุดเธอก็พบว่าตัวเองได้เสียชีวิตลงไปแล้ว เธอเสียใจที่ชีวิตของเธอสั้นมากๆ เพียงแค่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเอง และไม่มีใครอยู่กับเธอในวินาทีสุดท้าย แทบไม่มีโอกาสได้บอกลาพ่อแม่เลย จู่ๆก็มีเสียงชายคนหนึ่งพูดกับเธอขึ้นมาว่า งั้นให้ข้าเข้าไปแทรกแซงไหมล่ะ โดริเธอตกใจ จู่ๆวิญญาณของเธอก็ว้ามาอยู่ตรงหน้าชายคนนี้ ชายหนุ่มบอกกับเธอว่าอายุขัยของเจ้าหมดไปแล้ว แต่สิ่งที่ข้าจะช่วยได้นั่นก็คือ การเปลี่ยนการตายของเจ้า พอเธอได้ยินดังนั้น เธอจึงรับรู้ได้ทันทีเลยว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเธอคือพระเจ้า พระเจ้าอธิบายว่าในโลกแอสดิลลอน ตอนนี้มนุษย์กำลังข่มเหงเผ่าพันธุ์อื่น ข้าจึงอยากให้เจ้ากลับชาติไปเกิดที่นั่น เพื่อให้สามารถตัดสินใจได้ว่ามนุษย์พวกนั้นควรถูกกำจัดหรือไม่ โดริเธอคิดว่าตัวเองคงจัดการเรื่องนั้นไม่ได้หรอก แต่พระเจ้าก็เสนอมาว่าจะมอบพลังวิเศษให้กับเธอ พระเจ้าถามขึ้นมาว่ามีของที่เธออยากได้ไหมล่ะ เช่นพลังของนักฆ่าอะไรงี้ โดริตอบออกมาเบาๆว่าปุกปุย ก่อนจะตะโกนออกมาอีกครั้งว่าฉันอยากเลี้ยงตัวที่ปุกปุย พระเจ้าถึงกับฮะ โดริใฝ่ฝันที่อยากจะเลี้ยงเจ้าสัตว์ขนปุยมากๆ แถมอยากได้พลังไว้รักษาความนุ่มฟูตลอดทั้งวัน โอเค ในเมื่อเธออยากได้พลังแบบนั้น พระเจ้าก็จะทำให้เธอได้รับความรักจากสัตว์ในต่างโลก จงรับมันไปซะภาพตัดมาอีกโลกนึง เสียงเด็กทารกร้องไห้งอแงดังขึ้นมา ผู้คนกำลังจ้องมองตาแป๋ว พร้อมกับพากันเอ็นดูเด็กที่อยู่ในตะกร้า ในขณะเดียวกัน ตอนนี้ได้ทำการตั้งชื่อของเด็กคนนี้อยู่ด้วย และชื่อของน้องก็คือ เนเฟติมาออสเฟ โดลิ ในที่สุดเธอก็ได้กลับชาติมาเกิดใหม่แล้วนะ เนเฟติมา หรือเรียกสั้นๆว่า เนมะ บุตรสาวคนที่สามของตระกูลออสเฟ และเป็นสายเลือดของเชื้อพระวงศ์ เวลาล่วงเลยผ่านไป ตอนนี้เนมะก็เข้าอายุสามขวบแล้วและได้รับของขวัญจากพี่ชายที่ชื่อว่าลาฟกับพี่สาวสุดร่าเริงอย่างคาน่า พ่อแม่ที่แสนงดงามและใจดีกับเธอตลอด ช่างเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆ แค่นั้นยังไม่พอ เนมะยังมีสุนัขที่เธอรัก และคอยช่วยเหลือเธออยู่ตลอด ชื่อว่าดี ชีวิตของเนมะในโลกนี้สุขแสนสบายมากๆ และเต็มไปด้วยสัตว์ขนปุกปุย ขอบคุณนะคะพระเจ้า วันต่อมาคุณแม่ของเนมะจะต้องไปที่ราชวัง และจะต้องพาเนมะไปด้วย เนื่องจากพ่อและพี่ๆไม่มีใครอยู่บ้านเลย พอเนมะได้ออกจากบ้าน เธอก็ดูตื่นเต้นมากๆ ได้เห็นรอยยิ้มและความร่าเริงของผู้คนที่นี่แล้ว มันก็ทำให้เนมะคิดได้ว่า คนพวกนี้ดูเหมือนไม่ใช่คนที่ข่มเหงคนอื่น อย่างที่พระเจ้าว่าเลยภาพตัดมาในราชวัง คุณแม่ก็แอบเป็นห่วงเนมะ ที่จะต้องปล่อยให้เธออยู่คนเดียวไปก่อน แม่เลยร่ายเวทมนต์ป้องกันให้กับเนมะเอาไว้ น้องเลยต้องนั่งรอแม่แบบเหงาๆ นั่งไปนั่งมา เนมะก็รู้สึกเบื่อหน่าย เธอหันไปเห็นนกสีขาวที่กำลังบินว่อนออกไป เนมะไม่รอช้า รีบปีนหน้าต่างวิ่งตามเจ้านกไปทันที แต่ดันวิ่งไปไม่ทันซะงั้น น้องหมดแรง ขอยืนพักหายใจก่อน ในระหว่างนั้นมีฝูงกระรอกออกมาหาเธอเต็มไปหมด โอ้โห นี่มันสวรรค์ของนุ่มฟูชัดๆชื่นใจจริงๆเลย แต่จู่ๆเจ้ากระรอกก็เผ่นหนีออกไป โดยไม่ทันตั้งตัว เนื่องจากมีสัตว์ตัวใหญ่เบิ้มกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆกับเนมะ เธอหันไปมองด้วยความระแวง แล้วเจอกับเจ้าเสือขาว ที่กำลังยืนมองเธอด้วยท่าทางงงๆเหมือนกัน เนมะเห็นเจ้าเสือตัวนี้มีขนปุกปุย เธอเลยอดใจไม่ไหว เอ็นดูเจ้าเสือจนอยากจะเอาไปเลี้ยงเลย เจ้าเสือเดินเข้ามาเลียหน้าเธอแผลบๆทั้งเสือทั้งคนเอ็นดูกันไปมา เนมะกอดเข้าไปที่ตัวของเจ้าเสือ เธอสัมผัสได้ถึงขนปุกปุยนุ่มฟูที่แท้จริง นี่มันอะไรกันเนี่ย แค่นั้นยังไม่พอนะ เจ้าเสือยังให้เนมะขี่หลังพาไปเดินเล่นชมวิวอีกด้วยนะ น่ารักปุ๊กปิ๊กสุดๆเลย เดินมาได้สักพัก มีเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า รัดอะไรอยู่บนหลังเจ้าน่ะ เนมะเห็นชายผู้นี้ก็รู้สึกได้เลยว่า นี่มันเทพบุตรชัดๆ ชายหนุ่มเดินไปอุ้มเนมะให้ลงมาจากหลังเจ้าเสือ แต่เนมะนั้นดิ้นสุดขีดไม่ยอมลง ชายหนุ่มก็เลยจับเนมะเข้ามากอดซะเลย แค่นี้ก็น่าจะหยุดดิ้นได้แล้วนะ สรุปดิ้นกว่าเดิมอีก เจ้าเสือเลยขอเป็นคนพาน้องลงไปเองแล้วกัน เห็นไหมเนมะใจฟูกับเจ้าเสือมากกว่าคนอีก ชายหนุ่มแอบรู้สึกแปลกใจที่เจ้ารัฐเนี่ยทำตามคำสั่งคนอื่นนอกจากเขา เขาเลยถามเนมาว่าเธอเป็นใครมาจากไหน เนมาก็เท้าเอวและแนะนำตัวออกไปว่าหนูชื่อเนมาออสเปอายุสามขวบครับ พอชายหนุ่มรู้ว่าเธออยู่ในตระกูลออสเฟเขาเลยพาเธอเดินทางเข้าไปในราชวังทันที พอเปิดประตูเข้ามาก็เจอกับคุณพ่อของเนมะ คุณพ่อเดินเข้ามาอุ้มลูกแล้วถามเนมะว่ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ชายหนุ่มก็บอกไปว่าเธอน่ะน่าจะหลงทาง เขาเลยพาเธอมาส่ง เนมะก็อธิบายให้พ่อไปว่าเธอไม่ได้หลงทางซะหน่อย เธอแค่นั่งรอแม่จนเหงา เลยออกมาเล่นกับปุกปุย คุณพ่อเป็นห่วงเนมะมากๆ พอรู้ว่าเนมะนั่งรอแม่จนเหงา เขาพูดกับชายหนุ่มว่าขอบคุณนะคะฟาบาทที่พาเนมะมาหา เนมะถึงกับอึ้ง พอได้ยินพ่อเรียกชายหนุ่มคนนั้นว่าฟาบาท เขาคือองค์ชายงั้นเหรอ เนมะขอบคุณองค์ชายจนเขาอดเอ็นดูเธอไม่ได้จริงๆ ขอลูบหัวเบาๆหน่อยละกัน เนมะมองไปเห็นชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่พ่อของเธอมาทำงานด้วย เธอเลยรีบน้อมตัวแนะนำตัวเองออกไป จนเขาเอ็นดูเธออีกคน ชายคนนั้นแนะนำตัวว่าเขาชื่อกราดิลัส กาเช่ เป็นราชาของประเทศนี้ และบอกกับเนมาไปว่าไว้ค่อยมาชมที่นี่ใหม่นะภาพตัดมาที่บ้านคุณแม่แอบดูเนมาเล็กน้อยที่เธอออกไปเล่นคนเดียวแถมยังไปขี่หลังเจ้าลาดของฝ่าบาทอีกเนมาเลยได้โอกาสขอคุณแม่ไปเจอกับเจ้าลาดอีกครั้งเพราะเราเป็นเพื่อนกันแม่เลยขอให้เนมาสัญญาก่อนว่าห้ามไปขี่หลังเจ้าลาดให้ใครเห็นเด็ดขาดเพราะเสือตัวนี้เป็นสัตว์แห่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้พลังพูดได้ถือเป็นตัวพิเศษเลยล่ะพลังพูดก็คือพลังของพระเจ้าถ้าเราใช้พลังนั้นก็จะเรียกว่าวิชาพูดเนมาตอบรับคำสัญญาแบบน่ารักสุดๆก่อนจะออกไปวิ่งเล่นกับเจ้าดีต่อแม่กับพ่อของเธอก็แปลกใจนะรู้ว่าลูกเข้ากับสัตว์ได้ง่ายแต่ไม่คิดว่าจะไปสนิทแม้กระทั่งพยัคฆ์สวรรค์บางทีเด็กคนนี้อาจจะมีพลังวิเศษแอบแฝงอยู่ก็ได้วันต่อมาเนมาได้ออกมาข้างนอกอีกครั้งซึ่งครั้งนี้ได้มาที่โรงเรียนของพี่ชายและพี่สาวของเธอเป็นโรงเรียนที่หรูหราอลังการมากการบริการต้อนรับคือดีไม่ไหวส่วนตรงหน้าของเนมาก็คือเวทมนต์ที่อาจารย์หลายๆคนสร้างขึ้นมาและจะต้องสั่งทหารเหล่านี้ให้ต่อสู้กันเองคล้ายกับเกมหมากรุกเลยซึ่งคนที่จะต้องแข่งขันก็คือรับพี่ชายของเนมานั่นเองพอจบการแข่งขันฝ่ายที่ชนะก็คือรับนั่นเองเนมาไม่รอช้ารีบวิ่งไปชื่นชมความเก่งกาจของพี่ชายทันทีภาพตัดมาอีกทีเนมาเปิดประตูเข้ามาเจอพี่ชายกำลังยืนคุยกับเพื่อนอยู่เธอเลยวิ่งเข้าไปหาพี่ชายและดูเหมือนว่าเพื่อนของรับจะเป็นคนที่เสียมารยาทซะด้วยสิแค่เนมาเห็นก็รู้สึกไม่ชอบขี้หน้าแล้วล่ะเพื่อนของรับทำอวดดีอวดเก่งใส่พี่ชายของเนมาเธอเลยทนฟังไม่ได้เผลอพูดคำรุนแรงใส่เขาไปเพื่อนของรับโมโหมากอย่าเด็กนี่กล้าดียังไงพูดจาแบบนี้เขากำลังง้างมือจะทำร้ายเนมะแต่ทันใดนั้นองค์ชายก็ได้เข้ามาห้ามไว้พอดีองค์ชายเห็นว่าชายผู้นี้กำลังจะทำร้ายเด็กเขาเลยไม่พอใจยิ่งนักลาบได้ถามองค์ชายไปว่ารู้จักกับน้องสาวของเขาได้ยังไงองค์ชายก็เล่าไปว่าเนมะเนี่ยหลงทางบลาบลาบลาก่อนที่เขาจะจับตัวเนมาขึ้นมาอุ้มแล้วบอกกับเธอว่าอยากเป็นของเล่นของฉันไหมล่ะเธอสามารถเข้าออกวังได้ตลอดเวลาเลยนะเนมาได้ยินดังนั้นก็ใจอ่อนทันทีเพื่อเจ้ารัฐเธอรับข้อเสนออยู่แล้วองค์ชายก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คงไม่มีปัญหาหรอกเพราะพ่อของเธอก็ชอบน้องเนมาเหมือนกันและดูเหมือนว่าเนมาจะชอบราชามากกว่าองค์ชายอีกทำไมกันนะเนมาก็เลยบอกไปว่าก็องค์ชายนิสัยไม่ค่อยดีนี่นาหืมพูดมาขนาดนี้ใครจะไปทนไหวขอองค์ชายจับบีบแก้มหน่อยนะเนมาต่อจากนี้ถ้าเพื่อนของราฟมายุ่งกับเนมาอีกแล้วก็ได้เห็นดีกันแน่เพราะเนมาอยู่ภายใต้การคุ้มครองของฝ่าบาทแล้วองค์ชายกับลาพาเนมามาที่สนามการแข่งขันเนมาเห็นคาน่ากำลังยืนอยู่กลางเวทมนต์อะไรสักอย่างเธอเลยสงสัยองค์ชายอธิบายไปว่าการสอบของคาน่าจะเกี่ยวกับการใช้เวทมนต์เอาชนะสัตว์อสูรที่ถูกเรียกออกมาพอคาน่าทำพิธีเรียกอสูรออกมาแล้วสิ่งที่ได้ก็คือมังกรไฟตัวใหญ่ยักษ์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่แสนทรงพลังคล้ายกับเจ้าลาดที่ได้มังกรไฟก็เพราะว่าธาตุของคาน่าคือธาตุไฟ ทักษะธาตุไฟเธอสูงมาก แต่ธาตุน้ำยังคงต่ำอยู่ฐานะเสียเปรียบเอาเรื่องเลยล่ะ เนมาทนดูไม่ไหว เธอกลัวพี่สาวของเธอตกอยู่ในอันตราย เธอเลยตัดสินใจวิ่งออกไปด้วยความเร็วแสง และกระโดดลงจากที่สูงโดยไม่คิด วินาทีนั้นจู่ๆก็มีพลังบางอย่างมาช่วยตัวของเนมะเอาไว้ เพื่อไม่ให้เธอได้รับบาดเจ็บ เนมะขอบคุณพลังนั้นมากๆ แต่นี่ไม่ใช่เวลาแล้ว ต้องรีบไปช่วยพี่สาวก่อน วิ่งด้วยความไวสุดขีด หยุดเดี๋ยวนี้นะ ห้ามทำอะไรพี่สาวของหนูเด็ดขาด ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างพากันอึ้งกับการกระทำของเนมะที่ไปยืนตัวน้อยนิดขวางหน้ามังกรไฟแบบนั้น โถเนมะลูก จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆเลย นี่นี่นี่ทุกคน ตอนนี้คิเรเนะมีช่องในบิลิบิลีแล้วนะ ฝากไปกดติดตามด้วยนะ คิเรเนะจะรวมตอนของแต่ละเรื่องเอาไว้ให้ มาเป็นแฟนคลับตัวน้อยของคิเรเนะกัน เย็บเย็บ